สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเพิ่มช่องนะครับของ Motorola จี พี สามสองแปด เป็นตัวนี้นะครับ Motorola จี พี สามสองแปด นะครับอ่ะวิธีเพิ่มช่องนะครับ อ่ะก็ไม่ยากนะครับไม่ยากอ่ะมี อ่าหลายท่านถามมาว่า อ่าโปรแกรม จี พี สามสองแปด กับ จี พี สามสามแปด ใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับอ่ะ อ่ะผมตอบเลยครับว่าโปรแกรมสองตัวนี้ใช้ด้วยกันได้นะครับอ่ามีอ่า บางท่านนะครับอ่าถามมาว่าผมใช้สามสามแปดแล้วบันทึกไม่ได้นะครับอ่าวันนี้ผมจะมาอ่า ผมจะใช้โปรแกรมของสามสามแปดนะครับอ่าบันทึก อ่า Motorola จี พี สามสองแปด นะครับอ่ะ ส่วนอุปกรณ์สายนะครับอุปกรณ์สายผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นชุดรวมนะครับเป็นชุดรวมนะครับเป็นชุดรวม นะครับเข้ากับตัวนี้นะครับ ส่วน Windows นะครับ Windows อ่า Windows นะครับ Windows ก็จะเป็นของผมก็จะเป็น Windows เจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ Windows เจ็ด นะครับ Windows เจ็ด Windows สิบ ได้ทั้งนั้นนะครับอ่าได้ทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะทีนี้ เรามาเข้าโปรแกรมกันนะครับอ่ะโปรแกรมก็จะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยครับอ่าให้ดูใกล้ๆผมจะเอาสามสามแปดเนี่ยครับมาบันทึกนะครับเนี่ยครับโปรแกรมอ่าลูกค้าบางท่านบอกว่าสามสามแปดบันทึกไม่ได้นะครับอ่ะดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมานะครับอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ ก็มาตรงนี้ครับเนี่ยครับอ่าตรงอ่าตรงนี้ครับเนี่ย สามเหลี่ยมเนี่ยครับอ่าต้องเปิดเครื่องวอด้วยนะครับไม่งั้นมันจะไม่อ่านข้อมูลนะครับอ่าเปิดวอด้วยนะครับเปิดวอด้วยนะครับอ่าอันนี้อ่าผมเปิดแล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็อ่า คลิกได้เลยครับปุ๊บรอสักครู่นะครับเนี่ยครับมันกำลังประมวลผลอยู่นะครับ ปุ๊บอ่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือหมายว่าโปรแกรมพร้อมที่จะทำงานนะครับ ทีนี้นะครับมาที่ตรงนี้ครับเครื่องหมายบวกนี่ครับนะข้างหน้านี่ครับเครื่องหมายบวกเนี่ยคลิกหนึ่งทีครับปุ๊บอ่านะครับ ให้เลือกหัวข้อตรงนี้นะครับเนี่ย conversational เนี่ยครับตัวนี้ตรงนี้นะครับเนี่ยครับอ่าคลิกตรงเครื่องหมายบวกนะครับเพื่อเราจะมาดูช่องนะครับว่าในเครื่องมันมีช่องอะไรมาให้บ้างนะครับเนี่ยครับ ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ อันนี้มันมีแค่สี่ช่องนะครับเห็นไหมครับมีแค่สี่ช่องที่จริงแล้วตัวนี้มันมีทั้งหมดสิบหกช่องนะครับอ่าทีนี้หัวใจสำคัญก็คือว่า เราจะมาเพิ่มช่องนะครับอ่านะครับเพิ่มช่องวิธีเพิ่มช่องมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาเพิ่มช่องพร้อมกันนะครับคลิกมาที่ตัวนี้ครับตัวสุดท้ายนี่ครับช่องที่สี่นะครับเราจะเพิ่มเป็นช่องที่ห้านะครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ ปึ๊บ ดับเบิลคลิกครับดับเบิลคลิกโทษทีนะครับดับเบิลคลิกครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับมันจะมาหน้าต่างนี้นะครับให้มาตรงนี้นะครับเพิ่มช่องก็คือเครื่องหมายบวกนี่ครับเห็นไหมครับ อ่าคลิกไปหนึ่งทีครับปึ๊บอ่ เครื่องหมายบวกนะครับอ่า เนี่ยครับมันก็จะมาแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับช่องที่ห้าเห็นไหมครับห้าทับห้าเนี่ยห้า of ห้าเนี่ยครับก็คืออ่าเราเพิ่มแล้วนะครับอ่าทีนี้อ่าก็จะใส่ความถี่นะครับก็คืออ่าสมมุตินะครับผมจะใส่ความถี่เป็น อ่า หนึ่งหกแปดสองเจ็ดห้านะครับอ่าผมสมมุตินะครับ อ่าหนึ่งกดได้เลยครับหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดแล้วต้องใส่จุดด้วยนะครับใส่จุดด้วยนะครับสองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้าปุ๊บอ่าเสร็จแล้วนะก็มาใส่ข้างล่างนะครับอ่าใส่ข้างล่างปุ๊บตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้อ่า หนึ่งหกแปด สองเจ็ดห้า หนึ่งหกแปดใส่จุดด้วยนะครับจุดสองเจ็ดห้านะครับ เสร็จแล้วก็ enter ครับ ปุ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเห็นไหมครับมาช่องที่ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาช่องที่ห้าก็จริงนะครับทีนี้ว่า อ่าหนึ่งหกแปด สองเจ็ดห้านี้นะครับ มันจะอ่ารับส่งไม่ได้นะครับเราต้องมาเพิ่มนะครับก็คืออ่าเพิ่มบวกช่องเข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับวิธีเพิ่มนะครับ วิธีเพิ่มอ่าช่องนะครับให้มาตรงนี้เลยครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับ personality zone นี่ครับตรงนี้ครับเนี่ยครับคลิกไปหนึ่งทีตรงเครื่องหมายบวกนี่ครับอ่า อ่ะเดี๋ยวผมให้ให้ชมตรงนี้ก่อนครับอ่ะเดี๋ยวนะครับ ปรับไปช่องที่ห้านะครับ เครื่องปรับไปช่องที่ห้า อันนี้มันช่องที่สี่อ่ะช่องที่ห้านะครับปุ๊บ อ่ะหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด สองเจ็ดห้านะครับอ่ะผมจะใช้ตัวนี้เข้าไปนะครับ หนึ่งหกแปด อ่ะเดี๋ยวช่องที่สี่ก่อนนะครับตัวนี้อ่ะกลับมาที่หนึ่ง อ่ะช่องที่สี่ปุ๊บ ช่องที่สี่อ่ะเนี่ยเนี่ยกดเข้าไปนะครับช่องที่สี่หนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้า เนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงนะครับ test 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 อ่านี่ช่องที่สี่นะครับ อันนี้เป็นช่องที่ห้านะครับทีนี้ช่องที่ห้าปุ๊บอ่าปรับไปช่องที่ห้านะครับ หนึ่งหกแปดสองเจ็ดห้านะครับอ่า หนึ่งหกแปด หกแปด สองเจ็ด ห้าอ่าเนี่ยผมจะวอเข้าไปนะครับ เงียบเห็นไหมครับเงียบกิ๊บเลยเห็นไหมครับ test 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 อ่าไม่ได้เลยครับเนี่ยรับส่งไม่ได้นะครับเนี่ยครับวอเข้าไปรับส่งไม่ได้ สาเหตุที่มันไม่ได้นะครับเราต้องมาเพิ่มเพิ่มช่องนะครับอ่ะ มาตรงนี้นะครับอ่ะมาตรงนี้เลยเนี่ยครับ อ่าตรง personality อ่า zone นี่ครับตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยตัวบรรทัดสุดท้ายเนี่ยคลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่านะครับ ตรงนี้เลยเนี่ยครับเนี่ยเปอร์เนี่ยครับอ่าเนี่ยครับ อ่า เนี่ยครับคลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่า double click นะครับ double click ปุ๊บอ่า double click หนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้มาตรงคำว่า channel เนี่ยครับตรงนี้ครับเนี่ย channel ติ๊กไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับตัวนี้มันไม่เพิ่มเห็นไหมครับเพราะมันรับไม่ได้นะครับมันรับไม่ได้ก็คือ อ่ามันยังไม่ได้เพิ่มนะครับวิธีเพิ่มนะครับก็คือ อ่าคลิกไปหนึ่งทีครับเนี่ยคลิกอ่า คลิกซ้ายหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่านะครับเสร็จแล้วนะตรงเหลี่ยมเนี่ยครับเห็นไหมครับคลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่านะครับใส่เลขห้าครับเนี่ยใส่เลขห้าเข้าไปนะครับเห็นไหมครับ ปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับก็ทำการบันทึกนะครับทำการบันทึกนะครับอ่ะ ทำการบันทึกได้เลยนะครับอ่ะผมบอกวิธีเพิ่มโซนก่อนนะครับเพิ่มช่องเนี่ยครับ ให้ท่านอ่าคลิกตรงนี้ครับอ่าคลิกหนึ่งทีนะครับเนี่ยครับแล้วก็คลิกขวานะครับคลิกซ้ายหนึ่งทีคลิกขวาครับปุ๊บ ก็เพิ่ม add เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับมันก็จะเพิ่มช่องขึ้นมานะครับเนี่ย คลิกขวาหนึ่งอ่าแล้วก็คลิกขวาครับปุ๊บอ่าเนี่ยเห็นไหมก็เพิ่ม add เห็นไหมครับมันก็จะเพิ่มช่องขึ้นมานะครับอ่ะอันนี้เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับทีนี้เราก็ทำการบันทึกนะครับอ่าวิธีบันทึกก็มาตรงนี้เลยครับนี่ครับนี่มาตรงนี้เลยนี่ครับเนี่ย เนี่ยครับตรงนี้บันทึกเนี่ยเอาเมาส์ไปจิ้มมันก็จะขึ้นไว้นะครับนี่เห็นไหมครับอ่าคลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่า สักพักนะครับเครื่องมันจะร้องสองทีนะครับอ่านะครับฟังเสียงอ่านี่หนึ่งทีนะครับ อ่านี่คือสองทีตึ๊ดๆนะนะครับมันจะร้องสองทีก็คือหมายความว่าอ่ามันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้ ผมจะวอเข้ามานะครับอ่ะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาสายออกแป๊บนึงนะครับ อ่ะครับตอนนี้ผมเอาสายออกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาวอดูนะครับเนี่ยหนึ่งหกแปดสองเจ็ดห้านะครับช่องที่ห้าเมื่อกี้เนี่ยครับอ่ะผมจะวอเข้าไปดูนะครับ test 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 อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับไฟขึ้น test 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 อ่านะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะกดตัวนี้เข้ามานะครับทีนี้ผมจะกดตัวนี้เข้ามานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับได้เลย อ่า อ่านะครับวิธีอ่าเพิ่มเพิ่มช่องนะครับอ่าเนี่ย อ่าเนี่ยครับวิธีเพิ่มช่อง Motorola จี พี สามสองแปด นะครับแล้วก็ไขข้อข้องใจนะครับสำหรับท่านที่ถามมานะครับว่าสามสามแปดอ่าบันทึกสามสองแปดไปได้นะครับอ่านี่ก็คืออ่าทำให้ชมเรียบร้อยนะครับสรุปก็คือทั้งโปรแกรม จี พี สามสองแปด หรือ จี พี สามสามแปด ใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับก็คืออ่าสองรุ่นนี้ใช้โปรแกรมเดียวกันนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ